The cheap date, still I'm a free agent. Nigga, I'm a free agent. Honestly, that shit is really crazy. Had to give myself a little space. Ah, a free A, free A, nigga. Nigga, I'm a free A. I got one out, but The cheap date, still I'm a free agent. Nigga, I'm a free A.
นี่ นี่ <laughs> เป็นจัง ได
Honestly, that shit is really crazy. Had to give myself a little space. Ah, a free A, free A, nigga.
บ่ถือ ครับ มา
Nigga, I'm a free A.
มา
I got one out, but The cheap date, still I'm a free agent. Nigga, I'm a free A.
นี่ นี่สวัสดีครับ
Honestly, that shit.
พี่น้องนักตกปลาทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าครับกับ cool จะไปตกปลากันยังว้ากันยังวานะครับ มื้อนี้ก็มาออกหมายครับ ออกหมายอยู่หิมหนองหารครับ เป็นหมายหมายมหาชนครับ หมายมหาชนนี่นี่นะครับอ่าเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิมีปลาค่อน้อยนะครับพอได้เอาไปตากแดดบ่เนาะนะครับก็อยู่กับอุปกรณ์ชุดเดิมครับนะรอก KastKing นะครับ Sharky สาม AMD เนาะนะครับกับคันนะครับ O2+ Vincent นะครับแปดสิบเจ็ดครับลากาอยู่กับเหยื่อตัวหมานครับนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่ง <coughs> นี่ครับอยู่กับเหยื่อตัวหมานครับกระเดือกแตกนะครับกระเดือกแตกตัวน้อยๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวสิพาไปลุยอ่าหมายน้ำท่วมแบบนี้ครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งครับว่าสิมีผลงานให้ให้ม่วนให้ซืนบอนะครับอ่ะไปลุยกันเลยครับสำหรับหมายนะครับในมือนี้ก็เบิ่งเบิ่งจากสภาพครับถือว่ามีมีปลามีปลาหน่อยครับยิบยิบยับยับอยู่ตรงนี้ครับนี่มีปลาหน่อยยิบยับนะครับเห็นขยับแน่ครับอาจจะมีปลาข้อหน่อยครับเดี๋ยวมาลองรุ่นไปด้วยกันครับว่าที่มีผลงานบ่ครับเดี๋ยวลองทักทายเบิ่งเรียมนี้ก่อนครับนี่มองมีปลาซิวหน่อยตรงนี้ครับนี่ข้างหน้าไกลๆพุ่นก็มีขยับอยู่ครับปลาหน่อยนี่ละนั่นดิบ่ถือครับมามามานี่ครับนี่กระเดือกแตกครับนี่เด้อืมตัวแรกแหกมานของเสานี่ครับก็ใส่งามๆครับงามอยู่นี่นะครับกับกระเดือกแตกครับบอกแล้วระวังติดคอนี่เพิ่นว่านี่เห็นครับนี่กระเดือกแตกนี่ครับอ่ะเก็บปลาครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับกับกระเดือกแตก <laughs> กระเดือกแตก ลุยต่อครับไม้เดิม ตามมาตามมาตุ๊บ นี่นี่ เรียบร้อย เป็นได กระเดือกแตก นี่ นี่ครับทำผลงานอีกแล้วนี่ครับ กระเดือกแตกนะครับกะใส่พ่อข้อปัดกันครับนะต้องสามขีดครับ กับรอกนะครับ Kastking Sharky สามเนาะคัน O2+ นะครับ Vincent แปดสิบเจ็ด สาย PE สองครับสาย PE สอง Viper นะครับก็ถือว่าใส่ดีครับ นุ่มตีตีไก่อยู่ครับอ่ะ นี่ครับกับผลงานนะครับกับผลงาน กระเดือกแตกนะครับกับชุดนี้อ่ะเก็บปลาครับ เดี๋ยวเบิ้งหมองนี่ครับ ลองใส่ นอนยาง <laughs> ต้องใส่นอนยางเบิ้งครับเพื่อมีตัวออกมาทักทายนะครับนะ เบิ้งแล้วกัดหนาจี เป็นตามีปลาคอหน่อยอยู่ นั่นนั่นดิ โอ้โห ตัวใหญ่ซ้ำใดเดี๋ยวนี้ โอ้ย ทำไมครับ อืมทำไมด้วย นี่นี่ <laughs> เป็นยังไง นี่ กากบัวบาดนี่ โอ้ยเนาะ เต็มแก้มครับ กินนอนครับกินนอนนี่ครับ ก็ ถือว่า เป็นไปตามคาดครับมีมีปลาสวบเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยครับปล่อยก่อนปล่อยก่อน ครับผมก็สำหรับ มื้อนี้ก็ เบิดเวลาครับ <laughs> เบิดเวลาแล้วต้องกลับบ้านแล้วเนาะนะครับสำหรับผลงานนะครับผลงานก็ได้ปลาข้อน้อยสองตัวครับแล้วก็มีปลาหลายตัวที่กัดแน่นะครับกัดแน่กัดบ่ถึก นะครับทายบ่ทันแน่ก็มีเนาะนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศหนองหานนะครับกับหมาย น้ำท่วมครับน้ำท่วมสำหรับมื้อนี้เนาะนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเนาะนะครับก็ฝากผลงานไปแน่นะครับเทื่อหน้านะครับเดี๋ยวครูจะไปตกปลาที่ไหนนะครับก็ ติดตามกันต่อนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ